สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือวิชาภาษาไทยวรรณคดีลำนำขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหากันคร่าวๆนะคะ เพื่อที่จะไปตอบแบบฝึกทักษะในตอบคำถามเนาะแบบฝึกทักษะในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูเนื้อหาในบทที่ หก นะคะ ในบทที่ หก นะคะ หนังสือวรรณคดีลำนำเนาะ เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนะคะ ตัวละครในเรื่องนะคะก็จะมี คุณพ่อคุณแม่ พี่สาวแล้วก็ตากับยายใช่ไหมคะอ่าเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะเขาจะพูดถึงครอบครัวหนึ่งและทีนี้ ในตัวละครนะคะ ตัวละครเด่นๆในเรื่องนี้ก็จะมีคุณตากับคุณยายแล้วก็แดนใช่ไหมคะ เรามาดูอาชีพของ อาสมาชิกในครอบครัวกันก่อน ก็จะมีพ่อนะคะ พ่อของแดนก็จะเป็นทหาร ส่วนแม่นะคะเป็นบรรณารักษ์ แดนมีพี่สาวนะคะ ชื่อว่าเดือนนะคะอ่าแล้วก็มีคุณตากับคุณยายนะคะ ที่มีอายุมากแล้ว ยายของแดนนะคะอ่าเป็นนักเล่านิทานตัวยงนะคะ ส่วนตาก็จะเป็นอ่าเป็นหนอนหนังสือนะคะ ก็คือจะคลุกคลีก็จะอยู่กับหนังสือนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะ เล่าเรื่องนะคะ คุณคุณคุณยายเนาะอ่าคุณยายของแดนเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องนะคะ เป็น บทละครนอกนะคะ เรื่องชัยเชษฐ์ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ หรือรัชกาลที่สองนะคะ ในเรื่องชัยเชษฐ์นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าของความรักความผูกพันจากพ่อสู่ลูกนะคะ เพื่อที่เป็นการสร้างสายใยความสัมพันธ์ที่ดี ในครอบครัวนะคะ เรื่องชัยเชษฐ์นะคะที่คุณยายได้เล่าให้แดนฟังนะคะ มีอยู่ว่า มีอยู่เมืองหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเมืองเหมัน พระราชาผู้ครองเมืองนี้มีนามว่า พระชัยเชษฐ์นั่นเองนะคะ พระชัยเชษฐ์ก็จะมีพระมเหสีชื่อนางสุวินชานะคะ พระนางเป็นธิดาเลี้ยงของพระยายักษ์นะคะ พระชัยเชษฐ์นะคะ นอกจากจะมีพระมเหสีชื่อนางสุวินชาแล้วก็ยังมีสนมอีกเจ็ดคนนะคะ แต่ว่าชัยเชษฐ์เนี่ย โปรดปรานนางสุวินชามากที่สุดนะคะ จนทำให้นางสนมทั้งเจ็ดนะคะ เกิดความอิจฉาริษยา คอยที่จะหาโอกาสใส่ร้ายนางสุวินชาอยู่เสมอนะคะ ในวันหนึ่ง นางสนมทั้งเจ็ดนะคะก็ได้สร้างข่าวลือหรือว่าออกอุบายนะคะเพื่อที่จะลวงให้ชัยเชษฐ์นะคะออกจากนอกเมืองนะคะโดย ลวงออกอุบายเนาะให้พระชัยเชษฐ์เนี่ยไปไปคล้องช้างเผือกที่อยู่ในป่าใหญ่นะคะ หลังจากที่ ชัยเชษฐ์หลงเชื่อนางทั้งเจ็ดนะก็ได้ออกไป ตามที่นางทั้งเจ็ดบอกนะคะซึ่งในขณะนั้นนางสุวินชาเนี่ยก็มีครรภ์เนาะก็คือตั้งท้องนั่นเองนะคะใกล้ใกล้คลอดแล้วนะคะเมื่อนางสุวินชาคลอดนะคะก็คือประสูติเนาะอ่าประสูติพระโอรสนะคะก็เกิดลูกอ่ะพูดภาษาชาวบ้านก็คือเกิดลูกนะคะอ่า นางสนมทั้งเจ็ด ก็ได้ขโมยพระโอรสนะคะไปฝังไว้แล้วนำท่อนไม้เนี่ยมาไว้แทนนะคะเมื่อพระชัยเชษฐ์กลับเสด็จกลับมานะคะก็เข้าใจผิดว่านางสุวินชาเนี่ยอ่าประสูติพระโอรสเป็นท่อนไม้นะคะอ่าทำให้บ้านเมืองแบบอยู่ไม่ได้อยู่แบบทำให้บ้านเมืองแบบ ไม่ดีมีอันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขับไล่นางออกจากเมืองนะคะ จากนั้นก็มีนางวิลานะคะแมวซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของนางสุวินชานะคะได้โปรดช่วยชีวิตพระโอรสไว้นะคะ จากนั้นก็พากัน กลับไปอยู่กับท้าวสิงหนนะคะผู้เป็นบิดาเลี้ยงของนางสุวินชานะคะ ภายหลังเมื่อพระชัยเชษฐ์ทราบความจริงนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะก็เลยรู้สึกผิดนะคะรู้สึกผิดเนาะจากนั้นก็ได้ออกเดินทางตามหานางสุวินชากับพระโอรสเพื่อที่จะรับกลับมาพระนครนะคะ พระโอรสของ นางสุวินชากับพระชัยเชษฐ์นะคะมีชื่อว่าพระนารายณ์ทิเบศนะคะ เมื่ออายุได้ประมาณเจ็ดขวบนะคะพระนารายณ์ทิเบศเนี่ยจะเป็นเด็กที่น่ารักกล้าหาญเฉลียวฉลาดนะคะ แต่ว่าเจ้าชายทิเบตหรือเจ้าชายน้อยเนี่ยมักจะถามแม่เขาอยู่เสมอแม่เขาก็คือนางสุวินชานะคะถามอยู่เสมอว่าบิดาที่แท้จริงของตนคือใครพ่อที่แท้จริงของตนเองคือใครเพราะตั้งแต่พระนารายณ์ทิเบตเกิดมาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อนะคะก็เป็นที่สงสัยว่าพ่อที่แท้จริงอ่ะของของตัวเองอ่ะคือใครก็ได้แต่ถามแม่นะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าคร่าวๆเนาะอาจากนั้นเราไปดูแบบฝึกกันนะคะ ในแบบฝึกนะคะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะอ่าอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่หกเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้แดนชอบอ่านหนังสืออ่าแดนชอบอ่านหนังสือเพราะเพราะอะไรเอ่ย อ่าตอบได้เลยค่ะ คุณแม่ของแดนเป็นบรรณารักษ์ใช่ไหมคะ บรรณารักษ์ก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ห้องสมุดอ่าที่ทำเกี่ยวกับหนังสือไงค่ะอ่าแล้วก็คุณตาก็เป็นหนอนหนังสืออ่าคุณตาเป็นหนอนหนังสือก็คือชอบอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ คุณยายก็เป็นอ่านักเล่านิทานนะคะ ก็เลยทำให้แดนเนี่ยได้ซึมซับจากสิ่งที่อ่า เห็นจาก รอบข้างเห็นจากคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สอง ทำไมเจ้าชายน้อย นาราธิเบศรจึงคอยถามพระมารดาว่าบิดาที่แท้จริงของตนคือใคร อ่าทำไมคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอหน้าพ่ออ่าตอบไปเลยง่ายๆค่ะ ตั้งแต่พระนารายธิเบศรเกิดมาใช่ไหมก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะคะ ก็เลยจะต้องเฝ้าถามตลอดว่าพ่อที่แท้จริงคือใคร ถัดมาค่ะข้อที่สามข้อความใดที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าเจ้าชายน้อยพูดจาหลักแหลม เป็นคนเก่งและมีจิตใจเมตตา ข้อความไหนคะ อ่ายกมาเลยเขียนตามครูเลยนะคะ มารดาข้ายังเป็นสาวแซ่ ตาแก่โคร่งคร่างฟันฟางหาฟันฟางหัก ไม่ร่วมแท่นไม่ร่วมแท่น ร่วมแท่นนะนักเรียนเติมไม่เอกด้วยนะ ไม่ร่วมแท่นบรรทมพิรมรัก สงสัยนักตาเล่าให้ข้าฟังอ่ะสงสัยนัก สงสัยนักตาเล่าให้เข้าใจอ่าในบทนี้นะคะก็คือ พระนารายณ์ทิเบศเนี่ยลูกของพระชัยเชษฐ์กับนางสุวินชาเนี่ยก็คือ สงสัยมาตลอดเลยว่า อ่า แม่ของตัวเองเนี่ย ก็ยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่ จะมาบอกว่าตาเป็นพ่อของตัวเองได้ยังไง เออดูตาสิแก จนฟันจะหักอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เคยเห็น แม่กับตานอนด้วยกันเลย เออข้าเนี่ยสงสัยเหลือเกินอ่าช่วยเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิว่าพ่อที่แท้จริงของข้าคือใครนะคะนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อความที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าชายน้อยเนี่ย เป็นอ่ามีคำพูดจาที่ฉลาดนะคะ เป็นคนเก่งนะคะอ่าถัดมาดูต่อในข้อที่สี่ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อเจ้าชายน้อยยิงธนูเข้าใส่ศัตรู และคนที่เจ้าชายน้อยยิงคือใคร ให้วาดภาพระบายสีประกอบการเล่าเหตุการณ์อ่าเจ้าชายน้อยนะคะ อ่าเมื่อเจ้าชายน้อยยิงธนูออกไปนะคะ ก็กลายเป็นดอกไม้ ซึ่งคนที่เจ้าชายน้อยอ่ะจะยิงธนูใส่ก็คือพระชัยเชษฐ์ซึ่งเป็น บิดาของตัวเองนะคะอ่า คิดว่าเป็นศัตรูละอ่าพอจะยิงธนูใส่ปุ๊บ แต่มันไม่ไม่ได้ ธนูที่ยิงออกไปอ่ะมันกลายเป็นดอกไม้นั่นเองนะคะอ่า ถัดมาค่ะข้อที่ห้า นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความต่อไปนี้หรือไม่เพราะอะไร อ่าข้อความที่เขากำหนดมานะคะเด็กๆควรเข้านอนแต่หัวค่ำตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นแจ่มใสอ่าเห็นด้วยไหมคะจะกับข้อความนี้ อ่าเห็นด้วยค่ะเพราะ อ่าเพราะว่าจะได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ตื่นเช้าตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นแจ่มใส นะคะเขียนตามครูได้เลย ไปต่อแล้วนะคะ อ่าดูต่อค่ะข้อที่หก เลือกบทร้อยกรองจากเรื่องที่อ่าน และรู้สึกประทับใจมาสองบทพร้อมวาดภาพระบายสี นักเรียนเอาตามครูได้เลยนะคะ บทนี้นะคะอ่าหนึ่งคำกลอนนี้เราก็จะ ยกมาจากในหนังสือเรียนนะคะ วรรณคดีลำนำหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะนักเรียนยกมาเลยเมื่อนั้นพระนารายณ์ทิเบศว่าอย่าพึงหมายถึงจะแสบท้องให้แทบตายไม่มักง่ายกินอะไรของใครเป็นมิใช่ผีปีศาจที่เดินหนจะเสือกสนเที่ยวท่องกินของเส้นอย่าปลอบให้ข้าเลือดตากระเด็นพลางเดินพลางเดินเที่ยวเล่นไม่เจรจาอ่าในบทนี้นะคะ เห็นเห็นรูปไหมเออพระชัยเชษฐ์ พ่อเนี่ยได้เอาขนมเนี่ยให้กับ เจ้าชายน้อยใช่ไหมให้กับลูกตนเองแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้นะคะว่าเป็นพ่อกับลูกกันนะคะอ่าแต่เจ้าชายน้อยเนี่ยก็แสดงอาการปั้นปึงก็คือโกรธเออปั้นปึงอ่าแล้วก็พูดออกมาประมาณว่าอ่าข้าเนี่ยไม่ใช่คนมักง่ายกินง่ายกินของใครง่ายๆนะไม่ใช่ภูตผีปีศาจที่จะมากินของเซ่นไหว้อ่า พลางพูดไปด้วยนะคะอ่าพูดไปเดินไปแล้วก็ทำท่าโกรธนะคะอ่าในตอนนี้เนาะ ยกมาได้เลยนะยกจากในหนังสือมาเขียนได้เลยก็วาดภาพระบายสีนะคะ อ้าวถัดมาดูต่อในหัวข้อที่สอง บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนออกแบบแผ่นป้ายหาเสียงเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้องโดยติดภาพหรือวาดภาพของตัวเองพร้อมกับเขียนชื่อ นามสกุลนโยบายการทำงานและหมายเลขที่สมัครสมมุติว่านักเรียนอ่านักเรียนสมมุติสมมุติตัวเองนี่แหละว่าตัวเองได้ลง อ่าสมัครเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้องหนูจะมีนโยบายว่าอย่างไรของหนูเองนะคะหนูก็เขียนนโยบายของหนูมาจากนั้นหนูจะสมมุติว่าหนูจะ อ่าเป็นผู้สมัครหมายเลขไหนหนูก็เขียนนะคะแล้วก็วาดรูปของตัวเองลงไปแล้วก็เขียนชื่อนะคะก็หมายเลขตามของครูนี่เลยตามแบบนี้นะคะตามรูปแบบนี้แต่ให้คิดนโยบายเป็นของตัวเองแล้วก็ใส่ชื่อของตัวเองนะคะหมายเลขนักเรียนจะเอาหมายเลขไหนก็ได้กำหนดเองได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะข้อที่สอง อ่านคำที่กำหนดให้แล้วเลือกสิบคำมาแต่งเรื่องพร้อมตั้งชื่อเรื่องคำที่เขากำหนดให้นะคะก็จะมีคำว่า สิทธิหน้าที่ เสรี ตัวแทน ตัดสินใจ เคารพ กฎกติกา ผู้นำ ผู้ตาม เสียงข้างมาก เสียงข้างน้อย กฎหมาย คนไทย ขัดแย้ง รัฐธรรมนูญ สันติ สมัคร หัวหน้า ลงคะแนนเสียง ประชาธิปไตย อ่า นี่ก็คือเป็นคำที่เขากำหนดมาให้ แล้วให้เราเลือกมาสิบคำนะคะ แต่งเรื่องพร้อมตั้งชื่อเรื่อง อ่า ไปดูต่อนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า นักเรียนเขียนตามครูได้เลยค่ะ เขียนลงไปเลย ประชาธิปไตยหมายถึง ระบบการปกครองโดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลัก ประชาชนมีสิทธิหน้าที่และเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน ยอมรับการตัดสินใจและเสียงข้างมาก คนไทยทุกคนต้องเคารพกฎกติกาของบ้านเมือง เพื่อให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตั้งชื่อเรื่องประชาธิปไตย เขียนตามครูได้เลยค่ะ หรือใครจะแต่งเองก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะดูหัวข้อที่สามนำอักษรทางขวามือนะคะ อักษรทางขวามือก็คือตั้งแต่ตัวกอไก่ถึงตัวยอผู้หญิงนะคะ ใส่ลงในช่องว่างทางซ้ายมือให้สัมพันธ์กัน คำศัพท์นี้นะคะก็จะมาจากบทที่หกนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยอ่ามาดูคำศัพท์นะคะ ก็จะมีคำว่าจัตุบาท มหิงสา อุกอาจ พิรม มฤคี สุริยัน อัธยาศัย อาเพศ อัยกา ปักษาอ่ามาดูคำแรกค่ะคำว่าจัตุบาท จัตุบาทหมายถึงอะไรคะ อ่าหมายถึง สัตว์สี่เท้า หนูก็ใส่คอควายไป ถัดมาค่ะมหิงสาหมายถึงควายชอชิง อุกอาจหมายถึง หมายถึงซอโซ่นะคะ กล้าทำความผิดโดยไม่เกรงกลัว อุกอาจ ถัดมาค่ะพี่รม พี่รม พี่รมหมายถึงข้อกอไก่ รื่นเริงยิ่ง ดีใจยิ่ง ยินดียิ่ง ถัดมาค่ะ มฤคี มฤคีนะคะ หมายถึงสัตว์ป่าประเภทกวาง ถัดมาค่ะ สุริยัน หมายถึงพระอาทิตย์ อัธยาศัย คืออะไรคะ นิสัยใจคอ อาเพศ อาจอจานค่ะ เหตุที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกติ อาเพศ อัยกา หมายถึงปู่หรือตา ปักษา สุดท้ายค่ะ หมายถึงนกนะคะอ่านักเรียนก็เขียนคำตอบตามคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็ไปอ่าน บทที่หกนะคะ เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้ครูก็ได้อธิบายคร่าวๆให้แล้ว สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ